สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน พ้อกันกับพ่อหวัน tks พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อหวันเข้าครัวพี่น้องเอ้ย มาสิต้มส้มกบใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง เฮ็ดสูตรแบบสูตรโบราณโบราณพี่น้องเอ้ย แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาต้มมา กบก็เป็นกบนาพี่น้อง สี่โตพี่น้องเอ้ย นะ ซื้อมา 20,000 กีบ แม่น้อยมันซื้อมา มาบัดนี้ <coughs> เครื่องปรุงก็มีข่าตะไคร้ใบขี้หูดนี่นะ ที่คืออาหารเทศบ้านเฮาน่ะ มาข้างหม้อเลยพี่น้อง เครื่องปรุงที่เฮาเตรียมไว้ มีหัวหอมแดง กระเทียม พริก ข่าตะไคร้ เอาใบมะขามลงมาเลยพี่น้อง กะว่าต้มปรุงเครื่องใส่เกลือ ผงชูรส อันรสดีพี่น้อง ต้มกะมันเดือดๆ น้ำมันออก เครื่องมันออกแล้ว เฮาจั่งค่อยเอากบลงพี่น้องเอ้ย กะว่าน้ำเดือดเรียบร้อยเลยพี่น้อง เอากบลงบาดนี้ นี่ กบก็มีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย พ่อหวันต้มแบบเพียวๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่เอาหนังออกพี่น้อง ชอบมากินหนังว่ะ นะ ต่อไปก็มาตำแจ่วกันพี่น้องเอ้ย แจ่วก็แจ่วส้มนี่แหละ แจ่วส้มบักนาวเฮาพี่น้องเอ้ย มันจะเข้ากัน นี่หอมเปรย์เฮาใส่ หลังจากเฮาไล่ที่แล้วเฮาก็หอมเปรย์ลงพี่น้อง นะ หอม โอ้ เป็นอันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ต้มออกสิเปื่อยๆนิดนึงกิน กบยามนี้ไคแน่ดอกพี่น้องเอ้ย กระดูกอ่อน พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง โธ่ มีแต่เครื่องพี่น้อง กบก็มีแต่สี่โตเอง <laughs> โอเคพี่น้อง มา ต้มส้มกบใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บๆนำกันพี่น้อง เต็มถาดเลยล่ะ เน้นน้ำบ่เน้นเต็มตอน
สบายดีพี่น้อง ไปปิด
สบายดีจ้า ป้าลุง
กินข้าวเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน เอาบ่ล่ะ
กินข้าวนำกันนะจ้า พากันกินอิ่มไปแล้วพี่น้อง
กบมันตายพี่น้องเอ้ย ขาตัวมันหาย โอ้ยตาย
แซ่บ
บ่ายโมงยังพี่น้องกินข้าวเช้า <coughs> บ่ายโมงหนึ่งพอดี
ครับ
อุ่นท้องด้วยขนมปังเหรอ
กินข้าวเนี่ย
กินข้าวนะครับ กับไข่บ่ บ่ตองเฮ็ดไข่ดาวกินบ่เช้านี้
โดย
ฮ้อน แล้วก็ฮ้อนเนาะ บ่ เจ้ามาใส่
พอดีเลยเนาะ อ่ะเนาะ
เออ เนาะ
ขาดผักแพวพี่น้อง <coughs> ขาดผักแพวต้มกบเนี่ย
ลืมชื่อเนาะ ผักแพวนี่หอมนะ เหลือยอดเลยจ้ะ
เยอะ
น้ำฮ้อนเนาะ
แจ่วกับเผ็ดขนาดเนาะ โอเค
เผ็ดแล้ว เผ็ด เผ็ด เผ็ด
เผ็ดลาว เผ็ดลาว เผ็ดหลาย
พอดีคนละโต 20,000 ซื้อกบมาพี่น้องอะ ไปตลาดมื้อเช้านี่ ไปตาหัวแล้วก็ไปตลาดเลย มีห้านเดียวกบก็ได้
เอาเอา
ส้ม
ตับลงกินก็มาสิลูก
เขาซื้อมากับผม
นี่คนละโตเนาะ สี่โต 20,000
เอาผักให้
แน่ ก็นั่นละอิ่มแล้ว <laughs> เทศเนาะ เอา
โดย
เล่น เป็นแม่ก็ซื้อมาไว้นะ ดำมันน่ะสิกิน เสียไปหลายแน่ หลายคน
น้ำแซ่บเลย อันนั้นกบ น้ำกบ
แซ่บบ่
ไม่กินหรอ
ผมบ่กินนะ
ครับ
เดี๋ยวเอาหนังกบ มักกินหนังกบเนี่ยนะ เอาหนังกบนี่
จับได้พี่น้อง
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องพ่อหวาน TKS นี่ด้วยจ้าพี่น้อง
เป็นนัต TKS ด้วยนะจ้า คลิปหน้าเจอกันจ้า บ๊ายบาย